อ่านด้วยค่ะ พอนกฮูก อ้าวตบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ เก่งทุกคนเลย ต่อไปอ่าน A B C ค่ะ เอา A Ant มด B Bird นก C Cow วัว D Dog สุนัข E Elephant อ่ะ F Frog กบ G ยีราฟ ยีราฟ H Hippopotamus อะไรคะ I Insect แมลง J Jellyfish อ้าว ตอบด้วยค่ะ K Kangaroo L Lion อะไรคะ สิงโต M เอาตอบดังๆ Monkey อะไร อ้าว ต่อไปนะคะ N Nautilus O Owl นกเค้าแมว P Penguin นกเพนกวิน Q Quail นกคุ่ม R Rat หนู S Sheep T Tiger เสือ ตอบดังๆนะคะ U Unicorn ม้าในตำนาน V R Vulture แร้ง พร้อมๆกันค่ะ W Whale R X X-ray fish ปลากระดูก Y Yak จามรี เอา Z zebra ม้าลายอ้าวตบมือตัวเองหน่อยค่ะ อ้าวทีนี้คุณครูจะถามทีละคนนะคะ น้องเวฟค่ะ C cow อ้าวตบมือน้องเวฟหน่อยค่ะ ต่อไปยายน้องนะคะ G ยีราฟ ยีราฟนะคะ ต่อไปนะคะ ปลาซิวค่ะ F frog อะไรคะ อ้าวยายลูกสตางค์ค่ะ F frog อะไรเอ่ย อ้าวตบมือให้สตางค์หน่อย เก่งจังเลย อ้าวกัปตันค่ะ B bird อะไรคะ อ้าวตบมือให้น้องกัปตันหน่อย น้องกัปตันก็เก่ง น้องลูกอินค่ะ D dog อะไรคะ อ้าวตบมือให้ลูกอินหน่อย น้องนินค่ะ J jellyfish แปลว่า J jellyfish แปลว่าอะไรคะ อ้าวใครรู้บ้าง แมงกะพรุน ปิ่นมุกค่ะ M monkey แปลว่า อ้าวตบมือให้ปิ่นมุกหน่อย น้องแบมค่ะ K kangaroo แปลว่า อ้าวไม่ใช่นะคะ แปลว่าอะไรคะ K K จิงโจ้พี่เอมค่ะ R rat แปลว่า หนูตบมือให้น้องเอมหน่อยค่ะ พี่ไตเติ้ลค่ะ T tiger อะไรคะ อ้าวตบมือให้ไตเติ้ลหน่อยค่ะ เก่งจังเลย น้องโยกค่ะ น้องโยก A N อะไรคะ A N อะไรคะ มดอ้าวตบมือปลาซิวหน่อยเฮ้ยน้องเอมค่ะ E elephant อ้าวพี่เอมของครูเก่งมากเลย พี่อิมค่ะ พี่อิม C cow วัวอ้าวตบมือให้พี่อิมหน่อยค่ะ เอาน้องแก้มค่ะ น้องแก้ม น้องแก้ม เอ่อ Z zebra อะไรคะ อ้าวตบมือน้องแก้มหน่อยเก่งจังเลย